นะครับ นี่เป็นชื่อชื่อตัวอย่างนะเป็นชื่อตัวอย่าง ตัวอย่างของแอปนะครับ หลังจากคลิกลิงก์มาแล้ว เราจะส่งให้สมาชิก แต่ไม่ส่งแบบนี้นะ อันนี้ให้ฝ่ายเลขาใช้งานก่อน เพราะว่ามันมีปุ่มลบด้วย เดี๋ยวเพื่อนสมาชิก เห็นปุ่มลบเข้าแล้วไปลบเล่นนะ เราจะไม่ส่งแบบมีปุ่มลบให้เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ไปแอดมินทำก่อน แอดมินทำก่อนในข้อมูลตรงนี้นะครับ มันก็จะแสดงข้อมูล หนึ่ง สอง สาม แถวแค่นี้แหละครับ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือมันเล็กมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้ถ้าอยากดูข้อมูลทั้งหมดรายละเอียดของหมดแต่ละคนนะครับ นะเช่น เราก็มาคลิกเครื่องที่เครื่องไม้บวกตรงนี้นะครับ คลิกเครื่องไม้บวก มันก็จะแสดงข้อมูลแบบเต็มมา นี่ครับ มันก็จะแสดงข้อมูลแบบเต็มมาเป็นรายละเอียดของ อ่าคุณจิตรพัฒน์คนสวย นี่ไปแก้นะ ไปแก้นามสกุลแก้ชื่อถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ก็ไปแก้อันนี้เป็นตัวสมมุติทั้งนั้นนะครับ รูปโปรไฟล์ต่างๆ อันนี้ คือข้อมูลที่ต้องการดูทั้งหมดนะรายละเอียด ท่านอื่นท่านอื่น นี่ท่านอารมณ์ นะครับ ดูข้อมูลทั้งหมด ท่านอื่นๆก็เช่นกันนะครับ จะถูกซ่อนอยู่แบบนี้ จะถูกซ่อนอยู่แบบนี้ ถ้าเราต้องการดูข้อมูลทั้งหมด เราก็ต้องมาคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ ทีนี้หากต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับ เอาเอามาเพิ่มก่อนแล้วกัน เพิ่มลงทะเบียนเนี่ย เราคลิกที่ปุ่มสีเขียวเครื่องหมายบวกตรงนี้ปั๊บนะครับ มันก็จะมีฟอร์มออกมาให้เรานะครับ มีฟอร์มให้เรา ฟอร์มตรงนี้จะ พิมพ์หรือจะเลือกก็ได้ ถ้าเลือกก็จะมี นาย นาง นางสาว หมายเลือกหรืออื่นๆนะครับ อื่นๆก็หมายถึงว่าบางท่านอาจจะมีร้อยตรีร้อยโทร้อยเอก มีรองศาสตราจารย์ มีด็อกเตอร์อะไรทาง สังคมก็แล้วแต่ถ้าเกิดอยากจะใช้นะครับ แล้วก็สามารถได้พิมพ์เพิ่มได้ เช่น รอสอ รอสอดรออย่างนี้เป็นต้นนะครับ พิมพ์ชื่อพิมพ์ชื่อใส่สนิท ผมลองนะครับ สนิท นามสกุล แสนวิเศษผมใส่นามสกุลให้แล้ว เป็นเพศชายใส่เพศชายลงไป อายุอายุเท่าไหร่ใส่ลงไปอายุหกสิบห้าปี หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยผมใส่เลขศูนย์ให้แล้วว่าท่านต่อไปก็ใส่หมายเลขอื่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทั้งเลขศูนย์ที่อยู่ก็ใส่ลงไปบ้านเลขที่อะไรหนึ่ง สี่ ห้า ทับ ห้า สี่ ถนน ประ ประชา ร่วมมิตร ตำบล ญาติ อำเภอ เมืองจังหวัด นครพนม สมมตินะครับ รูปภาพ รูปภาพก็ไปเลือกมานะครับ ไปเลือกรูปภาพมาในโทรศัพท์มือถือ ผมสมมติผมเลือกรูปภาพนี้ ครับ รูปภาพมันก็จะมาโชว์แบบนี้ นี่คือข้อมูลก็ตรวจดูก่อนนะครับเรียบร้อย ตรวจเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะมีคำว่าบันทึกนะครับ เราคลิกบันทึกหนึ่งครั้ง คลิกเข้าไปครับ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูล รอสักครู่นะครับรอสักครู่ เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ตอบตกลง ข้อมูลมันก็จะขึ้นมาล่าสุดนะครับ จะอยู่ข้างบนสุด ใครลงหลังสุดก็จะอยู่ข้างบนสุดนะครับ มันก็จะเรียงแบบนี้ ถ้าเราอยากจะให้เรียงแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ทำได้นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายลำดับ คลิกปั๊บ มันก็จะจัดเรียงให้เราใหม่ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แต่ถ้าระบบจัดเองหลังจากที่เราลงลงเสร็จใหม่ๆนะครับ มันจะเอาคนสุดท้ายที่ลงมาไว้ข้างบนสุดเพื่อให้หาง่ายนะครับ เอาทีนี้สมมุติว่ามันผิดทำยังไงครับ มันผิด ชื่อนามสกุลผิด อ่าเราก็คลิกตรงนี้นะครับ รูปดินสอนะ คลิกหนึ่งครั้งครับ มันก็จะนำฟอร์มที่เราเคยลงมาขึ้นมาโชว์อ้าวสมมติอายุผิด อยากจะเปลี่ยนเป็นอายุหกสิบปี ก็ใส่ หกสิบ ต้องการใส่รูปใหม่ ตอนนี้หน้าตาสวยแล้ว อยากใส่รูปใหม่ ก็เปลี่ยนเป็นรูปใหม่ครับ สมมุติว่าอยากเปลี่ยนเป็นรูปใหม่อ่ะก็เปลี่ยนเป็นรูปใหม่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ตอบบันทึกครับ สั่งบันทึก มันก็จะทำการแก้ไขข้อมูลที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนนี้เราส่งให้สมาชิกไปเปลี่ยนแปลงเองได้นะครับ ตกลงนะครับนะครับ มันก็จะเปลี่ยนใหม่ เราคลิกดูได้นะครับ คลิกดูข้อมูล สามารถคลิกดูได้นะครับ เอาทีนี้ถ้าสมมุติสมาชิกเปลี่ยนแปลงอยากลบอยากอะไรท่านก็สามารถที่จะลบได้เนี่ยตรงสีแดงนี่ครับ รูปถังขยะนี่ลบครับ คลิกหนึ่งครั้ง มันจะถามว่ายืนยันไหม ถ้าคุณลบเรากลับมาไม่ได้นะ ถ้าสั่งลบปั๊บมันก็จะลบ สมมุติผมสั่งลบ หมายเลขอะไร คุณสมานแสงมะลิ หมายเลขห้า ผมสั่งลบหมายเลขห้า กำลังลบนะครับ ลบสำเร็จแล้วเรียบร้อย ฐานข้อมูลก็จะไม่มี หมายเลขห้าก็จะหายไปเลื่อนคนอื่นมาแทนนะครับเป็นต้น ทีนี้มันหนักเครื่องไหม มันไม่ได้เอามาลงเครื่องนะครับ มันอยู่ที่ Google Drive ของผมส่งไปไว้ที่อเมริกาดูแล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่หนักเครื่อง ทีนี้ปัญหา อ้าวเดี๋ยวเพิ่ง อ่ามาดูวิธีการลงทะเบียนคนใหม่ เราคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นฟอร์มสำหรับลงทะเบียนคนใหม่นะครับ หวังว่าสวเราน่าจะทำได้นะครับ ทีนี้ระบบเนี้ยผมจะให้ฝ่ายเลขานะครับ ให้ฝ่ายเลขาไว้นะครับอย่าเพิ่งส่งให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาจะเห็นสีแดงๆในลบเนี่ยเดี๋ยวจะไปลบเขาจะไปลบคนอื่นเข้า ส่วนตัวที่จะส่งให้เพื่อนกรอกข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูลเองเนี่ย นะครับก็คือผมจะลบผมจะซ่อนอันนี้ไม่ใช่ลบหรอกซ่อน ตัวถังขยะนี้ไว้ไม่ให้เขาไปลบของคนอื่นนะครับจะซ่อนตัวถังขยะไว้ให้เขาสามารถที่จะแก้ไขได้เท่านั้นได้เท่านั้นแต่ลบเนี่ยไม่ได้นะลบเนี่ยเอาไว้ให้ฝ่ายเลขาไว้ลบไว้แก้ไขเวลาต้องการเปลี่ยนแปลง นะครับโอเคนะครับลองลองใช้ดูนะครับว่าต้องการไหมข้อมูลเพียงแค่นี้ต้องการไหมที่มีชื่อนามสกุล นะครับคำนำหน้าลำดับที่เพศชายเพศหญิงอายุ นะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ ต้องการไหมหรือว่ามันเยอะไปจะให้เอาออกก็จะเอาออกได้นะครับหรือว่าอยากได้เพิ่มมากกว่านี้ ก็จะเพิ่มให้อะไรบ้างที่ยัง ไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับส่วนพวกบัตรประชาชนเท่าที่เคยทำมาใครๆก็ไม่อยากให้นะครับหรือว่าจะให้ส่งรูปบัตรประชาชนมาด้วยก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่อยากจะให้กันนะครับมาอย่าเอาดีกว่าที่จะมีปัญหาทีหลัง เอาแค่นี้แหละนะครับหรือท่านอยากได้ อื่นๆไหมข้อมูลพื้นฐานอื่นอีกไหมนะครับเราเฉพาะข้อมูลพื้นฐานนะครับ โอเคนะครับลองใช้งานมันดูถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกก็แจ้งผมมาอีกครั้งนะครับ